บนใบหน้านะฮะถ้ามีฝ้านะครับโชคลาภเงินทองหรือวาสนาหรือความสำเร็จนะฮะบางทีหายไปเกินครึ่งเลยนะครับมันหมายถึงอะไรนะฮะถ้าเราเรียกว่าศาสตร์ทางจีนนะครับเรื่องโหงวเฮ้งนะฮะบอกโหงวเฮ้งคนเราเนี่ยจุดแต่ละตำแหน่งบนใบหน้านะครับเขาก็จะมีตำแหน่งเงินทองตำแหน่งลูกหลานตำแหน่งเกียรติยศตำแหน่งชื่อเสียงตำแหน่งเรื่องของโชคลาภวาสนาคือมันเป็นจุดรวมทั้งหมดคือใบหน้านะครับและยังเจาะจงเฉพาะได้อีกนะครับว่าแต่ละจุดนะครับของบนใบหน้าหัวคิ้วปลายคิ้วนะครับหรือตรงจมูกไล่มาแต่ละจุดเนี่ยมันจะเรียกว่าจุดเดินอายุก็คือแต่ละตำแหน่งเขาก็จะมีช่วงเวลาอายุเท่าไหร่นะฮะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะฮะสามสิบ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกคือไล่ไปทั้งใบหน้านะครับทั้งหมดเลยแล้วก็ไปยันหูนะฮะคือรวมคือเป็นร้อยปีนะครับฉะนั้นแต่ละจุดแต่ละตำแหน่งมันคืออายุของเราถ้าจุดเดินอายุของเรานะครับในช่วงเวลาสมมติใครที่แบบ อายุห้าสิบนะหรือว่าอายุสามสิบห้าอยู่นะและจุดเดินอายุจุดสามสิบห้าเนี่ยโอเคครับผ่องใสสวยงามนะครับไม่มีรอยแผลเป็นไม่มี พวกตำหนิใดๆก็ตามนะครับเขาก็เลยบอกว่าเออถ้าหน้าตาโดยรวมแล้วถือว่าเรื่องของโหงวเฮ้งผ่านด้วยนะครับและจุดเดินอายุจุดตำแหน่งนั้นนะครับสวยงามด้วยเนี่ยเขาก็เลยเวลาพยากรณ์มันก็ว่ามีส่วนหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่อายุเท่านี้จะประสบความสำเร็จด้วยอายุเวลานี้นะครับหรือว่ามีโชคลาภมีเงินทองมีความมั่นคงนะครับมีชื่อเสียงนะครับอยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวอะไรแบบนี้นะครับแล้วถ้าเผอิญใบหน้านะฮะอย่างที่บอกเขาว่ามีฝ้ามันคล้ายๆกับอย่างหน้าฝนเรานะครับ หน้าฝนเห็นว่าเมฆหมอกมันปกคลุมคล้ายๆปกคลุมนะฮะเออเห็นไหมฮะบางวันช่วงบ่ายๆแก่ๆเย็นๆเมฆหมอกปกคลุมอย่างแน่นเลยมองไม่เห็นทางเลยทั้งๆที่มันก็เป็นช่วงกลางวันหรือว่าเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะครับ แสดงว่าอะไรมันก็ยังเปรียบเหมือนกับใบหน้าคนเรานะครับฝ้ามันก็เหมือนกับเมฆหมอกสีดำนะครับ จุดที่สวยงามนะครับใสๆของเราดันมีฝ้าปิดปึ้งปุ๊บ จุดเดินอายุนั้นเสียเลยนะแทนที่จะได้โชคลาภ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีนั้นก็อาจจะเหลือห้าสิบอืมถ้าหนักหน่อยจะเหลือสามสิบนะครับอ่าถ้าดีหน่อยจางๆก็อาจจะเหลือสักเจ็ดสิบนี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันดีๆวาสนาอะไรดีๆมันก็โดนลดทอนไปแล้วฝ้าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่จุดเดียวถูกไหมครับมันไม่ใช่ขี้แมงวันหรือเป็นไฝ มันกลายเป็นว่าปกคลุมทั้งใบหน้าจุดเดินอายุแต่ละช่วงเวลานะครับจึกๆๆๆๆไปพวกนี้นะฮะมันก็กลายเป็นว่าแต่ละปีแต่ละปีโอ้ทำไมชีวิตฉันเหนื่อยชีวิตฉันแย่แทนที่จะได้นู่นก็ไม่ได้อะไรโดนคนตัดหน้าเรื่องของตำแหน่งโดนคนหลอกคนโกงคนแบบเอาเงินไปตลอดเวลาไม่เคยได้คืนแล้วก็ไม่มีใครช่วยเหลือเลยคือมันสามารถที่จะเกิดเรื่องราวต่างๆนะครับในจุดเดินอายุที่มันมีเมฆหมอก ดำๆคล้ำๆปกคลุมอย่างฝ้านะครับ เพราะฉะนั้นเลยแนะนำครับว่าถ้าดูแลนะครับ ผิวพรรณแล้วก็หาวิธีที่จะทำให้มันค่อยๆจางนะครับ มันจะใช้เวลาฝ้าเนี่ย ให้มันค่อยๆจางลงได้นะครับ อย่างน้อยมันก็เป็นสุขภาพไปด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของโหงวเฮ้งที่ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับว่าอย่าให้เกิดหรือว่าใครที่อย่างเนี่ยฮะช่วงวันหยุดวันอะไรพวกนี้นะครับ ไปตากแดดนะฮะ เออ ตากแดดก็ดูนิดนึงนะครับ ตากแดดเวลาไหนหรือจะ save ร่างกายใส่หมวกป้องกันนะครับ หรือจะ save ใบหน้ารูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับ มีบางคนแบบมีแมสคลุมหน้านะครับ เล่นฝนตากแดดนะครับ เต็มที่เลยพอถอดมา โอ้โห แม่ขาววอกเลย เพราะฉะนั้นก็ดูนิดนึงนะว่าแดดมันก็ช่วยนะครับ เรื่องของสุขภาพร่างกายที่มันดีได้ แต่ว่าอีกมุมนึงมันก็อย่าให้เกิดฝ้าแล้วกันนะครับ หาสิ่งที่ป้องกันด้วยในช่วงจากนี้ไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนก็ให้โชคดีมีความสุขครับ เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ